เมนูมื้อนี้เรามาเฮ็ดหมูสไลด์พันหอมใหญ่ แบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ วัตถุดิบมี หอมหัวใหญ่ครับ ไข่ไก่ครับ เกล็ดขนมปังครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบครับ แล้วก็หมูสไลด์ครับ ต่อไปเราก็มาเฮ็ดหอมหัวใหญ่ครับเราก็ลอกเปลือกมันออกแล้วครับเราก็มาปาดแนวนี้ครับ
ปาดได้แล้วครับ
เราก็ปาดอีกรอบครับ
ปาดมันได้ส่วนมันครับ ปาดได้แล้วครับ
เราก็เฮ็ดออกแนวนี้ครับ เฮ็ดมันเป็นวงกลมครับ เฮ็ดจั่งซี้ครับ ตอนต่อไปพอเราเฮ็ดหอมเป็นวงกลมแนวนี้แหละครับเราก็เอาหมูสไลด์มาพันกันแนวนี้เลยครับ พันรอบวงเลยครับ พันให้มันเต็มเลยครับ พันได้จั่งซี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปซุปแป้งทอดครับ พันแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาซุปไข่ซุปแป้งครับ เพื่อจะไปทอดครับ พันหน้าตาจะเป็นแนวนี้ครับ เราก็มาซุปไข่ครับ ซุปไข่ไปก่อนครับ ตามด้วยแป้งครับ แล้วก็ด้วยเกล็ดขนมปังครับ แล้วไผจะมักครับไผมักหนาก็มาซุปอีกครับรอบหนึ่งครับ ซุปแล้วเราก็เตรียมมาจะทอดครับ ตอนต่อไปเราก็มาทอดครับเราซุปเดี๋ยวแล้วทอดไฟร้อนนะครับห้ามทอดไฟแห้งครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ พอทอดได้แล้วเราก็เอามาเสร็จน้ำมันครับหน้าตาจะเป็นแนวนี้ครับเวลาทอด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือทอดหมูสไลด์พันกับหอมหัวใหญ่ครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ